สวัสดีค่ะ อ่า นี่ยูนะคะ ก็จะมา ให้ดู before ก็คือหน้านี่สดเหลือเกินนะคะ แล้วก็ คิ้วจ้า หลังจากที่เลเซอร์ไปสามครั้ง ก็คิดว่าน่าจะมีครั้งที่สี่ละ เพราะว่ายังไม่หมดนะคะ แล้วก็ ที่เห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นสีขาวเออเออขนคิ้วยุกลายเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหม ถ้ามันหมดเนี่ยมันจะเหมือนแหว่งตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็นี่เห็นไหมนี่ยังไม่หมด ก็คิดว่าครั้งหน้าก็น่าจะหมดแหละ อืม แต่ด้วยโปรโมชั่นที่ดีนะคะ ยูก็เลยได้ทำไปเรื่อยๆ คือเลเซอร์เนี่ยแปดพันแล้วก็ไม่นับครั้ง คือปกติเนี่ยจะครั้งละสามพัน ก็คือแต่ถ้าถ้าคุณจ่ายแปดพันเนี่ยก็คือทำได้จนกว่ามันจะหมดเลย ก็ซึ่งยูอ่ะก็สามครั้งมันก็เก้าพันแล้วถูกป่ะดังนั้นอ่ะยูก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเป็นเป็นแพ็กเกจแบบแปดพันนะคะ อ่า แล้วก็ให้ดูหน้าด้วย อันนี้หน้าคือหน้าที่ทา เอ่อ เอ่อ ครีมหอยทากแล้ว เมือกหอยทาก แล้วก็ให้ดูว่าหน้าดิฉันนะคะ ไม่ได้ใสเดะเหมือนในรูปนะคะ นั่นคือสามร้อยหกสิบองศานะคะ ช่วยคุณได้นะคะ คาเมราสามร้อยหกสิบช่วยคุณได้ ดูนะคะว่ายูจะให้ดูว่า อันนี้คือวันแรกนะคะ ยูจะบอกเลยว่า พวกสิวพวกเนี้ย เนื่องจากห้องยูอะสว่างมาก ก็เลยจะเห็นชัด แต่ว่าเวลาจริงๆเนี่ย ถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะทักว่ายูหน้าใส ซึ่งจริงๆแล้วยูบอกเลยว่ายูไม่ได้หน้าใสนะคะ แต่เนื่องจากว่า เอ่อ เครื่องสำอางเนี่ยดีดีเหลือเกิน แล้วก็ ด้วยผิวของยูที่ยูเป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว ดังนั้นนะถ้าเวลามีรอยหรืออะไรเงี้ยจะเห็นชัดมากเลยนะคะ ยูก็เลยจะโชว์ให้ดูว่า เอ่อ วันนี้เป็นวันแรกของการทา เอ่อ เอ่อ Snail White นะคะ ดูนะว่ายูอ่ะยูจะบอกว่ายูจะมีตำแหน่งไหนบ้างที่เป็นเป็นปัญหาของยูนะคะ หนึ่งคือผดที่หน้าผากที่ยูไปทำเอ่อพิธีกรที่งานกาชาดมานะคะ จนถึงณบัดนี้มันก็ดีขึ้น แต่ว่าแรกๆคือใหญ่มากจ้ะ แล้วก็เยอะมากคือขึ้นคือ ทั้งแถบตรงนี้เลยคือตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงเนี้ยคือเต็มเลย เพราะว่าเราทำผมฉีดสเปรย์อะไรเงี้ยเราอัดทุกวันนะคะ ก็เลยทำให้ยูว่าแพ้แล้วก็สิวขึ้นนะคะ อ่า อันนี้คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะคะ ก็คือด้านนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ายูจะมีรอยสิวนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นฝ่ายนี้ก็ไม่ใช่ อุ้ยเล็บทุเรศเหลือเกินนะคะ แล้วก็ แต่อันเนี้ยมีมานานมากแล้ว รอยเนี้ยมีนานมาก สองสองอันนี้คือเพิ่งแบบเพิ่งมีนะคะ เพราะว่า เออจริงๆแล้วยูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีสิวเท่าไหร่ แต่ว่า มีจะเฉพาะเวลาใกล้ๆที่จะมีประจำเดือนก็จะมีขึ้นมาสักหนึ่งเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนก่อนอะไรเงี้ยแบบส่งเป็นสัญญาณนะคะ นี่ก็คืออันนี้มีมีมาตั้งแต่ตอนครั้งที่เออเดือนที่แล้วนะคะ หายแล้วแต่ก็ยังเป็นรอยนะคะยูไม่ได้แกะมันเลยเพราะยูเป็นคนไม่แกะสิวเพราะยูรู้ว่าการแกะสิวเนี่ยทำให้เราเป็นรอยนะคะยูมีพี่สาวที่ดีแล้วก็น่ารักสอนยูมาตลอดนะคะโดยนางก็จะพลาดของนางเองแล้วนางก็จะมาเตือนน้องนะคะ น่ารักเหลือเกินน่ะ อ่ะ แล้วก็จุดที่สามนะคะคือใต้คาง หืม ใต้คางตรงเนี้ย อืมหนึ่งเม็ดสองเม็ด อันนี้เป็นรอยเฉย แต่อันเนี้ยเป็นสิวแบบบวมๆขึ้นมานิดหน่อย นะคะ หนึ่งสองสามใช่ปะ ข้างนี้ก็มีนิดนึง อันนี้จะเป็นในส่วนของ อันนี้จริงๆแล้วมันคือกระเนื้อนะคะอย่างเม็ดเนี้ย คือกระเนื้อ น่าอยู่เป็นคนขาวมากแล้วเวลาอยู่โดนแดดเนี่ยแล้วถ้าแค่กินกันแดดเนี่ย ก็ใช่ว่าจะเอาอยู่นะคะ ตรงเนี้ย งงมากมันไม่ใช่สิวไม่ใช่เลยเลยอยู่ดีมันก็ขึ้นมานะคะ มันคือไฝที่มันขึ้นมา แล้วก็นอกจากรอยอันนี้ปัญหาที่หนึ่งผดปัญหาที่สองคือรอยสิวเก่าปัญหาที่สามก็คือสิว และปัญหาที่สี่นะคะคือรูขุมขนเพราะเราเนื่องจากเรา เริ่มที่จะมีอายุแล้วเราไม่ใช่วัยวัยรุ่นแล้วนะคะ สังเกตว่าเนี่ยจะมีรูขุมขนแต่อย่างยูก็ถือว่าเล็กนะ เนี่ยรูขุมขนเห็นไหมคะจุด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  ยูจะมีรูขุมขนบริเวณนี้แก้ม แล้วก็ทีโซนนะคะ ก็จะมีเป็นมันนะคะส่วนแก้มอ่ะตรงส่วนที่แห้งเนี่ย จะมีเอ่อเป็นเขาเรียกว่ารูขุมขนกว้าง กว้างสำหรับยูน่ะอืมแล้วก็นี่เลย เห็นปะสิวเซียน เห็นไหม อืม ก็เลย เดี๋ยวอีกประมาณสามวันเดี๋ยวจะลองดูว่าคือไอหอยทากเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะช่วยในทุกๆเรื่องในปัญหาที่ยูมีดังนั้นเดี๋ยวยูจะลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ แล้วก็ส่วนคิ้วก็ไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ก็คือรอให้ครบอีกหนึ่งเดือนแล้วก็ไปเลเซอร์อีกหนึ่งครั้งนะคะก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่านี่ก็โอ้โหเลอะเลอะเหลือเกินน่ะ โอเค
เคยูแคมป์